ฮือฮาก่อนวันหวยออก ชาวบ้านแห่ดูรากมะละกอที่โผล่จากดิน ก่อนตีเป็นเลขเด็ดเสี่ยงโชค ที่บ้านของนางบัวถาวันดี เลขที่ แปดสิบ หมู่ สี่ บ้านต้นแก้ว ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างบอกกันปากต่อปาก และพากันไปดูต้นไม้ประหลาด เป็นต้นมะละกอขนาดเท่าลำแขน ที่เอารากโผล่ขึ้นมาวางบนดิน ริมรั้วบ้านนางบัวถา สร้างความแปลกประหลาดเพราะต่างไม่เคยเห็นมาก่อน พอข่าวแพร่สะพัดออกไป ตามธรรมเนียมของนักเสี่ยงโชค ก็นำดอกไม้ธูปเทียนมาปักบริเวณโคนต้น เพื่อบอกกล่าวและขอเลขเด็ด บางคนตีเลขจากรากมะละกอที่คดงอเป็นตัวเลข บางคนดูที่ดอกและรวมถึงเลขที่บ้าน ด้านเจ้าของบ้านกล่าวว่า ตนเองรู้สึกประหลาดใจที่รากมะละกอไม่มุดลงไปใต้ดินตามธรรมชาติของการหาอาหารของต้นไม้ทั่วไป ต้นมะละกอต้นนี้ไม่ได้ปลูกแต่ออกเอง หลังข่าวแพร่ออกไป มีคนมาขอดูตลอดทั้งวัน จึงต้องนั่งเฝ้าต้อนรับชาวบ้าน ทั้งที่มาดูความแปลกและมาตีเลขหวย มันเป็นเรื่องของความเชื่อและโชคลาภ ตาดีได้ ตาร้ายเสีย ดวงใครดวงมัน เจ้าของบ้านกล่าวติดตลกทิ้งท้าย ทิพมนต์สุกเกษม ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน